สวัสดีครับ ผมก้องนะครับผู้จัดการฝ่ายขายฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ครับเจอกันเช่นเคยกับรถแต่งดุๆครับคันนี้ของพี่สุพจน์นะครับเป็น DBL 4 ประตูเกียร์ธรรมดาไปดูกันเลยครับผม 4 ประตูคันนี้นะครับนี่คือ DBL XLT ครับแน่นอนว่าคือตัวท็อปแน่นอนนะครับเป็นเกียร์ธรรมดาด้วย 857,000 บาทครับราคาณปัจจุบันคันนี้เนี่ยยก 3 นิ้วใส่ชุดแต่ง Hamer ทั้งคันด้วยนะครับแล้วก็ล้อแม็กโหดสุดๆเห็นไหมครับเป็นยาง MT ด้วยนะฮะแล้วก็ติ๊กเกอร์แรด1ตัวพร้อมกับคิ้วล้อแบบนี้เนี่ยคิ้วล้อ 9 นิ้วฟันเฟืองนะครับถ้าใครอยากจะได้ใหญ่ๆแบบนี้ก็ต้องบอกให้ถูกด้วย 9 นิ้วเลยนะครับทำให้ตัวออฟเซ็ตของล้อเนี่ยพอดีเป๊ะนะครับแล้วก็ใส่ roll bar เหล็กเข้าไปกับกันชนท้ายเหล็กตัวนี้นี่นะครับ204 ของ Hamer ไฟท้ายก็เปลี่ยนเป็น LED ด้วยนะครับคันนี้ใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยนี่คือ DBL XLT แต่งยก 3 นิ้วนะครับของพี่สุพจน์ครับเดี๋ยวเตรียมส่งมอบแล้วนะฮะเป็นตัวเกียร์ธรรมดา 6 สปีดเครื่อง 2.2 นะครับเป็น DBL XLT ตัว 2021 ตัวล่าสุดนะครับไปดูกันทีละรายการเลยนะครับ Hamer ทั้งคันยก 3 นิ้วนะครับตัวนี้เนี่ยเริ่มจากกระจังหน้าเลยดีกว่านะครับเพราะตัวกระจังหน้าตัวนี้เนี่ยเป็น FORD ตัวหนังสือ Ford FORD แบบนี้ขายอยู่ทั่วโลกวิ่งไปไหนก็คือเป็นรถแบรนด์ระดับโลกแน่นอนนะครับตัวข้างบนก็จะเห็นเป็นสกู๊ปนะฮะสกู๊ปตัวนี้เนี่ยรถสีขาวเราจะทำสกู๊ปเนี่ยเป็นสี two-tone นะครับสีขาวตัดกับสีดำแล้วก็แรดสีแดงตัวนี้เลือกได้จะเอาแรดเอาม้าจะเอาสีอะไรบอกได้เลยแต่พี่สุพจน์บอกว่าขอแรดตัวแดงๆหน่อยก็จัดไปนะครับส่วนไฟที่เห็นกระพริบอยู่ซ้ายขวาแบบนี้ไม่ได้มีมากับรถตั้งแต่แรกเป็นโคมเดิมก็จริงแต่เราใส่ตัวมัสแตงเข้าไปนะครับใส่แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามัสแตง4 step เลยนะครับมีไฟ 3 ขีด Blue Eye วงแหวนแล้วก็ Daylight เป็นไฟเลี้ยววิ่งไปมาแบบนี้ได้ด้วยนะครับเป็นไฟหลอดโปรเจคเตอร์อยู่แล้วนะครับเห็นใหญ่ๆข้างหน้าแบบนี้เนี่ยนี่คือกันชนหน้าของ Hamer นะครับกันชนหน้า Hamer ตัวนี้เป็นกันชนหน้าเหล็กนะครับซึ่งถอดหน้าเดิมออกปั๊บก็เอาเหล็กทั้งดุ้นของเขาเนี่ยใส่เข้าไปเลยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าแขนแดงๆเขาเนี่ยจะลอดไปถึงใต้ท้องรถเลยเพราะวันนี้ไปยึดติดกับแชสซีเลยความแข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงนี่คือ ความสามารถของเจ้าตัว Hamer ตัวนี้นะครับส่วนชุดยกนะครับจะสังเกตว่ารถคันนี้เนี่ยสูงเป็นพิเศษเลยเพราะว่าเราเปลี่ยนโช้คอัพใหม่ทั้งเซตเลยนะครับเป็นโช้คอัพ monotube 2.0 monotube คือรูปแบบของตัวโช้คครับ 2.0 คือขนาดของกระบอกเขานะครับแล้วก็ยี่ห้อก็คือ Pro Fender ครับ Pro Fender ปุ๊บเราก็จะเห็นตัว strut บิดๆแบบนี้พร้อมกับตัวปีกนกซึ่งเป็นปีกนกปรับองศาสีแดงๆของ Pro Fender ตัวล่าสุดเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ก็จะมีลูกหมากก้อนใหญ่ๆอยู่ตรงปลายของปีกนกเพื่อที่จะช่วยปรับองศาของเจ้าตัวคอม้าเนี่ยให้สามารถที่จะตั้งศูนย์ถ่วงล้อได้นะครับที่สำคัญเวลาเรายก 3 นิ้วแบบนี้เนี่ยปุ๊บเนี่ยตัวลูกหมากเขาก็ควรที่จะสั้นลงเราก็เปลี่ยนลูกหมากใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการจัดทรงตั้งศูนย์ถ่วงล้อสมรรถนะก็จะได้ขับขี่ได้ยอดเยี่ยมเต็มสมรรถนะที่เราแต่งมานะครับไปดูล้อแม็กกันบ้างนะครับตัวล้อแม็กเนี่ยก็จะเป็นขนาดของเขานะฮะถ้าวัดจากพื้นตรงนี้นะครับขึ้นไปถึงข้างบนเนี่ยจะได้อยู่ 33 นิ้วก็เกือบ 3 ไม้บรรทัดเต็มๆนะครับนี่คือความสูงของยางถ้าวัดแบบ oversize แบบนี้นะครับ 33 ครับ ส่วนตัวหน้ายางที่ว่าตัดหน้าตัดของยางเนี่ยนะ 12.5 นิ้ว 12.5 นิ้วก็คือ 1 ฟุตนิดๆนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กเส้นผ่าศูนย์กลางของเขาก็คือ 20 นิ้วนะครับ เพราะฉะนั้นซีรีส์นี้ก็คือ 33 ครับ คูณ 12.5 R20 นะครับ เป็นยาง MT หรือว่า mud terrain นะครับ เห็นดอกโหดๆไหมฮะ ดอกดุๆแบบนี้นะฮะ นี่คือ mud terrain นะฮะ แล้วก็ตัวคิ้วล้อ ตัวคิ้วล้อตัวนี้เนี่ยเป็นคิ้วล้อ 9 นิ้วนะครับ 9 นิ้วก็คือปกติ 6 นิ้วจะประมาณนี้ 9 นิ้วแบบฟันเฟืองนะครับ ส่วนข้างๆใส่ตัวแรดเข้าไปดุๆ แล้วก็ยังมีบันไดข้าง บันไดข้างตัวนี้ก็เป็นบันไดข้างของ Hamer ครับ รุ่น Shadow แน่นอนครับ รุ่น Shadow เนี่ยเปิดไฟ เปิดประตูปุ๊บมีไฟส่องพื้นแบบนี้เลยนะฮะ จะได้ไม่ต้องเหยียบโคลนเหยียบอะไรขึ้นรถนะครับ ก็ถือว่าเป็นความเทพของเจ้าตัว Hamer Shadow นั่นเองนะครับ ด้านบนใส่ราวหลังคาติดหลอกเข้าไปนะครับ roll bar เหล็กตัวนี้ก็เป็นของ Outlander เจาะติดกับตัว body เข้าไปเลยนะครับ มาส่องดูด้านท้ายกันบ้างนะ ด้านซ้ายไม่ธรรมดานะครับ ของพี่สุพจน์เนี่ยก็ใส่ตัว FORD Ford ตัวนี้ครอบเข้าไปนะครับ พร้อมกับสติกเกอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็กันชนท้ายนะครับ กันชนท้ายตัวนี้ก็เป็นกันชนท้าย Hamer ครับ MX 204นะครับ นี่ฮะ 204 มันดียังไงรู้ไหมครับ ตัวมันจะใหญ่มากเลยนะฮะ แล้วก็เขาก็จะมีไฟตรงนี้เป็นไฟถอยนะครับ ตัวใหญ่แต่ว่า ไฟเขาเล็กนะครับ 204 Hammer ตัวนี้สามารถใส่อะแดปเตอร์เพิ่มได้พวก บอลลากปากนกแก้วนะครับ ไปดูใต้ท้องรถเขาบ้างนะครับ ด้านหลังเขาแต่งยังไงเอ่ย ด้านหลังเนี่ยใช้ชุดยกนะครับของ Pro Fender เช่นเดียวกันนะครับ เป็นขนาด Monotube 2.0 เป็นตัวขนาดเดียวกับข้างหน้านะครับ แต่โช้คข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นยาวๆแบบนี้พร้อมกับใส่ตัวก้อนสีฟ้าเขาเรียกว่าก้อนหนุนนั่นเองนะครับ นี่คือ Monotube 2.0 ด้านหลังนะครับ เวลาส่องดูข้างหลังปั๊บเราก็จะเห็นเห็นไหมครับ มิติของเจ้าตัวฟันเฟืองของเขาค่อนข้างใหญ่นะครับ ไฟท้ายตัวนี้ก็Taurus V5 ที่เราคุ้นเคยกันนะครับ เห็นไหมครับ ตัวล้อแม็กตัวออฟเซ็ตล้อนะครับ ก็ พอดีกับซุ้มล้อขนาด 9 นิ้วแบบฟันเฟืองแบบนี้เลยนะครับ ไปดูข้างในกันบ้างนะฮะข้างในตัวเกียร์ธรรมดาเนี่ยบอกเลยว่ารุ่นเกียร์ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดานะ เพราะว่าข้างในของเขาเป็นเบาะหนังติดมาจากโรงงานเลยนะครับ เบาะหนังตัวนี้เนี่ยก็เป็น เบาะหนังสีดำด้ายสีเทานะครับ แล้วก็ตัวเกียร์เขาจะเป็นเกียร์ 6 speed manual นะครับ เกียร์ manual 6 speed นี่ฮะเกียร์ manual 6 speed นะครับ แล้วก็ตัวจอของเขาก็จะเป็นตัวจอของ Ford เลยนะครับ ของ Ford ก็จอสีสัมผัสได้นะครับ ต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยก็เป็น multifunction ด้วยนะฮะ ไฟหน้าเปิดปิดให้อัตโนมัติอีกต่างหากนะครับนี่คือภายในของเขาคร่าวๆนะครับคร่าวๆของตัว DBL XLT รถของพี่สุพจน์นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา 6 speed เครื่องยนต์ 160 แรงม้าครับ เครื่อง 2.2 นะครับ ตัว 2021 ตัวใหม่ล่าสุดของ Ford Ranger นะครับ ทีนี้เราก็จะ อยากจะได้แบบนี้เราทำยังไงดีนะครับ ใครที่อยากได้แบบนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าอยากได้รถของเหมือนของพี่สุพจน์นะครับ DBL XLT นะครับ 4 ประตูตัวท็อปมี 6 สีนะครับ ขาวดำบลอนด์น้ำเงินแดงเทานะครับอยากได้สีไหนบอกมาติดต่อกล้องเบอร์นี้เลย 086 996 9606 นะครับเอาเบอร์นี้ปุ๊บโทรหากล้องได้คุยกล้องแน่นอน ส่วนใครอยากจะแอดไลน์นะครับให้แอดไลน์นี้นะครับใส่คำว่าแอดด้วยนะครับ KONG นะครับ FORD ก้อง Ford แอดก้อง Ford นะครับไลน์นี้ก็จะมีข้อมูลให้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ อย่าลืมติดตามเพจก้องกับเกลียวด้วยนะครับผู้จัดการก้องผู้จัดการเกลียวฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับใครที่อยากจะดูวิดีโอแบบนี้กดไลค์กดแชร์ไว้และวิดีโอแบบนี้อย่าลืมบอกต่อเพื่อนๆด้วยนะครับขอบคุณทุกคนติดตามนะครับฝากรถพี่สุพจน์ไปด้วยนะครับ DBL XLT เกียร์แมนนวลนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ